สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันค่ะที่ชื่อว่า Outfox ค่ะ ในเกมนี้เราจะเป็นทีมนักสืบกุ๊กไก่ค่ะ เราจะตามหาเจ้าหัวขโมยหมาจิ้งจอกที่แอบย่องเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็มาขโมยพายของมิสซิสพอมเพตแต่เราไม่รู้อะค่ะว่าตัวไหนกันแน่ที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงเพราะในหมู่บ้านเรามีหมาจิ้งจอกหลายตัวมากเลย เราก็ต้องเดินไปตามหมู่บ้าน เพื่อไปตามหาเบาะแสว่าเอ๊ะเจ้าหัวขโมยเนี่ยเขาใส่แว่นหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีถือกระเป๋า หรือเขาว่าเขาจะใส่ผ้าพันคอ ตามที่ต่างๆในหมู่บ้านก็จะมีเบาะแสต่างๆ เราเนี่ยค่ะเป็นทีมนักสืบเราต้องช่วยกันเพื่อจะตามหาเบาะแสเหล่านี้ก่อนที่เจ้าหัวขโมยเนี่ยจะย่องย่องย่องแล้วก็หนีมุดลงรูออกไปจากหมู่บ้านไป เกมนี้เป็นเกมช่วยกันเล่นค่ะ เล่นได้ 2-4 คนแนะนำตั้งแต่อายุ 5 ปีขึ้นไป ใช้เวลาเล่น 20 นาทีเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าในเกมนี้มีอุปกรณ์กิมมิคที่ตามหาผู้ร้ายที่น่ารักแล้วก็ เจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะ ก็จะมีตัวบอร์ด ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่จะบอกว่าอุ้ยนี่คือในหมู่บ้านของเรา ตัวนี้คือหมวกนักสืบของเรา เดี๋ยวอันนี้หญิงจะเล่น 3 คนแล้วกันเนาะ ก็จะวางตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของที่นักสืบกุ๊กไก่ของเราจะเริ่มต้นขึ้น เราก็จะวางหมวกของเราไว้ที่นี่ ตรงนี้จะเป็นทางเดินของเจ้าหมาจิ้งจอกค่ะ ซึ่งปลายทางก็คือถ้าเขาหนีมาลงหนีออกจากหมู่บ้านก็คือมาที่หลุมได้เนี่ยก็คือเขาก็จะชนะเลย ซึ่งนี่คือหน้าตาเจ้าวายร้ายนี่หมาจิ้งจอกของเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะเริ่มต้นตรงนี้ตรงที่ทางเข้าของหมู่บ้านหลังจากที่เขาเนี่ยขโมยพาย เนี่ยไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะหนี แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดซึ่งจริงๆจะมีทั้งหมด 16 ใบนะคะ อันนี้ก็คือจะเขียนว่า thief ซึ่งตรงนี้ก็จะมีชื่อของเจ้าหมาจิ้งจอกที่เรา เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ เราก็จะสลับแล้วเราก็จะจั่ว1ใบ นะคะ โดยที่ สมมติ แล้วอันเนี้ยจะเป็นตัวที่จะเป็นอันที่จะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยหมาจิ้งจอกตัวนี้ของเราเนี่ยที่เป็นหัวขโมยเนี่ยเขาเป็นใครเราจะไม่พลิกดูอีกด้านนะคะ ตรงนี้มันจะมีช่องเสียบเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ เข้าไป เดี๋ยวนี้จะมาบอกกันว่าเอ้ยแล้วเราจะมาจับหัวขโมยได้ยังไงในเกมนี้ ทีนี้เนื่องจากการหัวขโมยมี 16 ใบใช่ไหมคะ ที่เหลือเนี่ยจะไม่ใช้ละนะคะ แล้วเราก็จะมีการ์ดซึ่งเป็นการ์ดเขาเรียกว่าการ์ด suspect ก็คือเจ้า 16 ตัวเมื่อกี้ที่เป็นหัวขโมยมันมีใครกันบ้าง ก็อย่างเช่นนี่มันก็จะบอกตรงนี้ก็จะมีหมดเลย ซึ่งแต่ละคนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตรงนี้อย่างอาร์เธอร์มันก็จะบอกว่าอาร์เธอร์เนี่ยเขามีเครื่องแต่งกายอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีชื่อของตัวเจ้าหมาจิ้งจอกนะคะ เราก็จะสลับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้จริงๆตาม setup จริงๆคือเขาจะวาง ด้านละ4คืออย่างเงี้ย1 2 3 4นะคะด้านละ4จนเต็มแต่วันนี้เนื่องจากพื้นที่เราจำกัดหญิงจะขอวางตรงนี้เลยทั้งหมด16ใบเพื่อให้หยิบง่าย อันนี้เดี๋ยวค่อยเรียงอีกทีแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวโทเค็นเอาไว้หาครูซึ่งเราก็จะวางตรงสัญลักษณ์ของหมาป่าอันนี้จะคว่ำซึ่งจริงๆด้านหลังมันจะมีบอกค่ะว่าเนี่ยเจ้าหัวขโมยของเราเนี่ยนะ มัน มีลักษณะยังไงมันใส่เสื้อคลุมหรือเปล่า เขามีนาฬิกาหรือเปล่าเขาถือไม้เท้าไหม หรือว่าเขาใส่ผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะหลายอย่างเราก็จะไปวางในที่ต่างๆเพื่อเดี๋ยวนักสืบของเราเนี่ยจะต้องเดินเพื่อไปหาเบาะแส suspect เหมือนกันก็ หลังจากวางจนครบแล้วเนี่ยก็จะมีลูกเต๋าค่ะในเกมนี้เนี่ยบอกแล้วว่าเราเป็นเกมที่ช่วยกันเล่นนะคะเราจะต้องหา ลักษณะแตกต่างลักษณะต่างๆเดินไปหาเบาะแสในหมู่บ้านต่างๆว่าเอ้ยโจรเนี่ยเขาแต่งตัวยังไงใส่หมวกไหมใส่ผ้าพันคอหรือเปล่าแล้วก็ค่อยๆตัดช้อยทีนี้วิธีการที่จะเล่นค่ะเราก็จะทอยลูกเต๋า3ลูกซึ่งลูกเต๋าเนี่ยจริงๆหลักๆจะมี2อันก็คือหน้าที่เป็นดวงตา ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมันมีแค่ทำ2อย่างคือ1คือเราจะไปหาเบาะแสไหมคือเดินไปตามหมู่บ้านเพื่อจะไปเปิด ดูว่าเอ้ย ผู้ต้องสงสัยของเราเนี่ยเขามีลักษณะยังไง ซึ่งอันนั้นเราต้องทอยให้ได้รูปที่เป็นอันนี้ที่เป็นรูปเท้า อันนี้เพื่อที่ไปหาเบาะแสหรืออีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าดวงตา ก็คือถ้าเราจะไปหาผู้ต้องสงสัยก็คือจะเปิดการ์ด suspect เนี่ยก็คือต้องทอยให้ได้ดวงตาแต่ว่าเวลาทอยในเกมนี้ค่ะเราสามารถทอยได้3ครั้งแต่ก่อนทอยต้องประกาศก่อนสมมติหญิงบอกว่าหญิงจะไปหาเบาะแสหญิงทอยได้3ครั้งแต่การทอย3ครั้งเนี่ยต้องทอยออกมาให้ได้รูปเท้าหมดเลยทั้ง3หน้าอย่างเช่นสมมติหญิงจะไปหาเบาะแสใช่ไหมทอยปึ้ง อุ้ย2อันนี้เป็นเท้าแล้วก็เก็บไว้ลูกนี้เป็นตาก็ทอยใหม่ ปึ้งยังไม่ได้อีกปึ้งยังไม่ได้อุ้ยถ้าเกิดเอาสมมติได้ก่อนสมมติถ้าได้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าได้เท้า4เท้าก็คือสามารถเดินได้สูงสุด4ช่องนะคะก็จะเดินสมมติหญิงเป็นสีเหลืองก็จะเดินไปทางไหนก็ได้เวลาเราอยู่ในช่องเนี่ยก็คือถือว่าเริ่มจากช่องไหนก็ได้อาจจะเดิน1 2 3 4อย่างนี้คือการเข้าไปหา suspect เข้าไม่ใช่เดินเข้าไปหาเบาะแส พอเราได้เบาะแสพอเดินเข้าไปเจอเบาะแสแล้วค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ในเกมนี้เราก็จะเอาตัวเบาะแสเนี่ยมาวางค่ะแล้วก็เปิดก่อนตึ้งเบาะแสแรกของเราคือถุงมือเราจะเข้าไปดูว่าเอ้ยโจรเนี่ยเขาใส่ถุงมือหรือเปล่าพอหลังจากเราวางใช่ไหมคะเราจะทำการดึง จริงๆการ์ดตรงนี้เมื่อกี้อาจจะเห็นด้านหลังแวบๆว่ามันมีสีเขียวกับสีแดงทีนี้เดี๋ยวต้องเอาไฟส่องนิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะไม่เห็น จะสังเกตเห็นนิดนึงว่า แวบๆเนาะเห็นมันจะยากนิดนึงเพราะว่าแสงมันน้อยจะเห็นว่ามันมีสีเขียวถ้าสีเขียวแปลว่ามันก็จะบอกว่าเอ้ยขโมยของเราเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ แล้วเราก็เอาเนี้ยไปวางไว้นะคะ แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะวางไว้อันนี้คือ action แรกที่ทำได้คือถ้าเดินเพื่อที่จะไปหา เบาะแสหรือ action ที่2ที่ทำได้ก็คือสมมติหญิงรอบหน้าหญิงประกาศว่าอุ้ยหญิงจะไปหา ผู้ต้องสงสัยก็ต้องทอยให้ได้รูปตาใช่ไหมคะเพื่อจะเปิดผู้ต้องสงสัยสมมติทอยปึ้งอุ้ยเกือบได้ละต้องได้รูปตาปึ้งอ้าวนี่ได้แล้วเป็นรูปตา3อันทีนี้การหาผู้ต้องสงสัยสามารถเปิดการ์ด suspect อะค่ะ ตรงไหนก็ได้2ใบ สมมติหญิงเอาตรงนี้เลยใกล้ๆชึบ ชึบเปิดมาเจอนี่เจอเฮนรี่กับไรรี่ตอนนี้แต่ข้อมูลตอนนี้เบาะแสเราจะน้อยค่ะมันบอกแค่ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ใส่ถุงมือนะซึ่งนี่เฮนรี่ก็ไม่ใส่ถุงมือเหมือนกันไรรี่ก็ไม่ใส่ถุงมือเพราะฉะนั้น2คนนี้ อาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้ โอเค ต่อสมมติเลือกที่จะไปหาเบาะแสอีกสมมติทอยได้สมมติว่าทอยไม่ได้ก่อนสมมติทอย3ครั้งอะค่ะแล้วทอยไม่ได้ เจ้าโจรหมาจิ้งจอกของเรานะคะเจ้าหัวขโมยจะเดินทีหนึ่ง3ช่องค่ะตึกตึกตึก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแบบทอยไม่ดีโอ้โชคร้ายทอยแบบว่าไม่ออกบ่อยๆเนี่ยหัวเจ้าโจรของเรามันก็จะเดินตึ๊ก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  ออกจากหมู่บ้านไปเร็วมากเลย ทีนี้เดี๋ยวหญิงจะยกตัวอย่างในกรณีที่มัน เดี๋ยวขอดูหน่อยยกตัวอย่างในกรณีที่เขาแบบ เป็นเจอสีแดงบ้างเดี๋ยวเขาแอบดูก่อน มีอันไหนบ้างนะจะได้เปิดแล้วเจออันนี้ไม่ใช่ อย่างเช่นอันนี้ค่ะอย่างเช่นอันนี้สมมติว่าเราไปที่เบาะแสตรงนี้แล้วเจออันนี้ที่เป็นรูปไม้เท้า แล้ว ตึง เปิดมาจะเห็นปะ จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นจุดสีแดงอย่างเงี้ยแปลว่า หัวขโมยของเราเนี่ยถือไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นนะคะในเกมเนี้ยเราก็จะสลับกันทำ action เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างนี้นี่แหละคือจะไปหาเบาะแสบ้างหรือว่าจะไปเปิดเพื่อการผู้ต้องสงสัยบ้างแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามสมมตินะคะสมมุติเรา ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บนะสมมติเราหลังจากได้เบาะแสอันแรกคือถุงมืออันที่2คือไม้เท้าปุ๊บอย่างเงี้ยเกิดสมมติตรงนี้เรามีเปิดแค่2อันใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ทันทีว่าอุ๊ยเฮนรี่เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นผู้ร้ายนะเพราะว่าเฮนรี่เนี่ย ถือไม้เท้า แล้วก็ไม่ใส่ถุงมือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮนรี่เนี่ยเป็นไปได้แต่ ไลรี่เขาไม่มีไม้เท้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนบริสุทธิ์แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาเฮนรี่เนี่ยออกไปจากเกมได้เลยแล้วก็เอาเขาออกไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ เฮนรี่นี่คือเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวของเราที่แบบว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นขโมย เกมก็จะเล่นไปอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หาเกมวิธีการชนะก็คือ ถ้าเราสามารถ เปิด suspect ได้หมดเลย แล้วเราสามารถตัด choice จนกระทั่งเหลือคนเดียวได้ เราก็ประกาศเลย สมมติเราประกาศจบเกมเราประกาศว่าเฮนรี่แน่นอนที่เป็นหัวขโมย เราก็ดึงการ์ด thief ใบนี้ออกมาดูว่ามันตรงกันไหม ถ้าตรงก็ชนะเลย หรืออย่างที่สองก็คือถ้าเกิดโหขโมยมันวิ่งเร็วมากจะออกแล้ว แล้วเราคิดว่าแบบเราน่าจะรู้คำตอบแล้ว เราจะไม่รอตัด choice จะเหลือใบเดียวก็ได้ เราจะประกาศเลยก็ได้ถ้าประกาศถูกก็ชนะเหมือนกัน แต่เกมจะแพ้ค่ะ ก็คือถ้าเรายังหาขโมยไม่เจอ แต่ว่าเจ้าโจรเนี่ยมันมุดลงท่อไปก่อน อย่างนี้ก็คือก็แพ้ไปนะคะ เดี๋ยวในเกมที่เราเล่นนะคะ เราก็จะเล่นแบบเกม basic ก็คือหัวขโมยเนี่ยจะเดินทีละ3ช่องนะคะ แต่จริงๆเกมมันก็ปรับระดับความยากได้ค่ะ ก็คือถ้าแบบเราคิดว่าแบบเกมมันง่ายไป เราสามารถให้โจรเลื่อนทีนึง4ช่อง หรือเลือกทีนึง5ช่องได้ อันนี้คือจะเป็นตามในคู่มือ แต่จริงๆมันจะมีกฎตามที่แบบดีไซเนอร์แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นกฎสำหรับเกมเด็กเล่นนะ สมมติเด็กเล่น แต่สมมติถ้าเป็นผู้ใหญ่เล่นค่ะ มันจะมีกฎเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ทุกครั้งเนี่ยโจรเดิน3ช่องก็จริง จนเกมโจรเดิน3ช่องก็จริงทุกครั้งที่ทอยเต๋าแล้วแบบไม่ได้ทำ action แต่ว่าถึงแม้จะได้ทำ action อย่างเช่นตอนนั้นน่ะบอกว่าจะเลือก suspect แล้วได้ทำจริงๆก็โจรก็ยังเดินอยู่แต่จะเดินแค่ช่องเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ track โจรเนี่ยเดินเร็วขึ้นเกมก็จะตื่นเต้นขึ้น เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเล่นเกมนี้กันค่ะว่าแบบเวลาหาข้อมูลหา นักสืบเนี่ยว่าแบบมันจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มเกมขอ
โจร
โจร1ตัว เราก็พลิกด้านนี้แล้วก็ใส่เข้าไป ชุบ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 ใส่ไม่เข้า ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นโจรของเรา มา เริ่ม พี่เริ่มก่อน พี่ขอเริ่มด้วยการ ไปหาเบาะแส เฮ้ย
ไปหาบอส ได้อีก2ครั้งนะคะ
เวรนี้นี่ไม่น่า เอ้ย
เฮ้ย ได้เลย3ช่อง แต่มันไม่ถึงอะสิ
เดินได้3 ช่องเฮ้ยถึงอยู่ทางนี้ไง
ตัวปาล์มสีฟ้า
พี่เขาสีเหลืองนี่ไงมันเริ่มจากช่องไหนก็ได้ 1 2 3เปิดมา
อ๋อ โอเค ดูซิว่า
ถุงมือดูซิว่า
โจรเนี่ยใส่ถุงมือไหม
โจรใส่ถุงมือไหมเราก็เอามาวางในช่องนี้ ปึ้งแล้วก็ดู ชุบ มองเห็นไหม
สีเขียวหรือแดงคะ
ชุบ เอาใหม่ ตึง สีเขียวค่ะ จริงๆมันเห็นนะ สีเขียวแต่ว่ามองจากในกล้องแสงมันอาจจะน้อยนิดนึงอ่ะให้ดู
โอเคสีเขียวโจรไม่ใส่ถุงมือ
สีเขียว ใช่แล้วโจรไม่ใส่ถุงมือแล้วก็ปิดคืนอ่ะแล้วก็ไปวางไว้
อ่ะ
ตรงนั้นเราหยิบมาดูอีกไม่ได้แล้วนะว่าแบบโจรใส่ถุงมือหรือเปล่าเราต้องจำ
เยลไปไหนคะ
ต่อไปผมไปหาเบาะแสเหมือนเดิมตะดาม
เฮ้ย
ครั้งปึ๊บ
โอเค
ไปได้3 หู
เนี่ย
ห้าช่องเลย
นี่
ห้าช่อง
ได้5 เท้าเดินได้5ช่อง
หนึ่งสองสามสี่
ไกลๆเลย
อืม
จึ๊บลม
ดูสิว่าโจรถือพกร่มไหม
ร่ม จึง จึง เห็นเป็นสีเขียว
ก็คือโจรไม่พกร่ม
ใช่แล้วโจรไม่ถือร่มแล้วก็โจรก็ไม่ใส่ถุงมือด้วย
ไม่ใส่ถุงมือ อ่ะตาปาม แบบนี้เราก็ต้องไปหาไปดูผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะ ตรึงโอ้โห ทุกที
นี่เป็นสายโจรมะเนี่ย
ตรึงเฮ้ย
เป็นสายให้โจรหรือเปล่า
ไม่นะ
อ่า
อด
ไปเลยโจรก็
ทีนี้โจรก็จะเดินสามช่อง
หมาจิ้งจอกก็ย่องไป3ช่อง
อืม
พี่ไปหาผู้ต้องสงสัย ไปดูสิจะมีใครบ้าง
หาผู้ต้องสงสัยค่ะ
เอื่อม
อีกอันเดียวได้ไหม อดโจรเดินอีกสามช่องตรึง
แมว ตามผมไปหาเบาะแสเหมือนเดิม
ไป
ไป
ความหวังอยู่ที่เยล
ไม่นะ
เอ้ย
ห้าช่องอีก
เฮ้ยห้าช่อง
โอ้โหเยลมาทอยเทพตลอดเลย5 ช่อง
แล้วอาจจะกินอยู่ตรงนี้
อ่ะ ท่านี้ก็ถึง
หนึ่งสองสาม
โอเค อุ๊ยโจรพกดอกไม้ไหม้คะ
ดอกไม
เจนถือดอกไม้ไหมคะ ชุบสีเขียว
ไม่ถือ
ไม่ถือ
โจรไม่ถือดอกไม้
โจรไม่ใส่ถุงมือไม่ถือดอกไม้และไม่พกร่มนะตามพี่ปาล์ม
ดอกไม้คือ
พี่ปาล์มไปหาผู้ต้องสงสัยค่ะในเมื่อเบาะแสมันออกมาเยอะขนาดนี้ผู้ต้องสงสัย
โอ้โหเห็นเท้าตึมเลย
ผู้ต้องสงสัยขอพี่เถอะขอพี่
สุดท้าย
ขอพี่นะ
เนี่ยขอพี่ย่องไปแล้ว3
39อีกแล้ว
สาวเอ้
ช่อง พี่ไปหาผู้ต้องสงสัยมั่ง
ย เร็วพี่หญิง
นี
เฮ้
่
ย
ต้องอย่างนี้สิ
ก็ได้เปิดสอง
แล้วเราก็เปิด2ช่อง
อะไรเดี๋ยว
2ใบอ่ะสมมติเป็นนี้แล้วกันตรึง
อ่ะ
ตรึง นี่ก็เจอแม็กกี้กับนี่โอ้โหอ่านชื่อ
แม็กกี้เนี่ยตัดทิ้งพอแม็กกี้ใส่ถุงมือ
ใช่นี่แม็กกี้ใส่ถุงมือซึ่งโจรเราเมื่อกี้เรารู้แล้วไม่ใส่ถุงมือเพราะฉะนั้นแม็กกี้บริสุทธิ์อะออกไปเลยจากเกม
อ่ะ คนนี้ล่ะ
โอ้โหอ่านว่า
คนนี้ยังได้อยู่
เบล
ชื่อยากมาก ข้ามไปค่ะ ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ยัง เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่เพราะว่าผู้ต้องสงสัยเรารู้แค่ว่าเขาไม่ถือดอกไม้ เขาไม่ถือร่มไม่พกร่มแล้วเขาก็ไม่มีถุงมือซึ่ง
ไม่พกร่ม คนนี้ก็ไม่มีทั้ง3อย่างนะ
ใช่แล้ว
เยล
โอเค
พี่เยล
ผม หาผู้ต้องสงสัยต่อเลย
จ้ะ
ปึ๊บ
เฮ้ยได้เลยอ่ะ เปิด2ใบจ้ะ
โอเค ตึดึง
อุ้ย อะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรมั่ง
อันนี้
มีดอกไม้ไหมมีใครถือดอกไม้ไหมไม่มีมีใครถือร่มไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีใครถือมีใครใส่ถุงมือไหมไม่มีนี่เพราะฉะนั้นนี่
ไม่มี งั้น
3คนนี้นะคะ อาจจะเป็นผู้ร้าย
โอเค
ที่ขโมยพายของเราไปได้ทั้ง3คน
พี่วามไปหาเบาะแสเพิ่มค่ะ
เก็บไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องสงสัยออกมา3คน หาเบาะแสเนี่ยมันกวนปะเนี่ยลูกเต๋าเนี่ย
พี่ปาล์มยังไม่ได้ออกไปไหนเลย
ชักจะมี
พี่ปาม
น้ำโหแล้วนะคะ
นี่เห็นไหมปามบอกมีน้ำโห
ได้ 4 ช่อง โห จะถึง
พี่อยู่ข้างล่างปามขึ้นข้างบนไหม
อ่ะฮะ เนี่ย ไม่ถึงอ่ะ
ก็เดินไปรอก่อนหรือปามจะลงมาตรงเนี้ย
ถึงไหมถึง ลงดีกว่า 1 2 3นะ
โอเค อ่ะมา
มีผ้าพันคอไหม
ผ้าพันคอ อุ้ยถ้าใส่ผ้าพันคอนี่ตัดช้อย3คนเลยนะ
ใช่ ใส่ไหม
ตึ้งสีเขียว
สีแดง
ไม่ใส่
สีเขียว
โห
เรายังไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
วัยรุ่น วัยรุ่นเซงอ่ะ
พยายามจะให้กล้องดู จริงมันจะเห็นเขียวแบบ
วัยรุ่นเซงอ่ะ
ๆไม่เห็น อ่ะต่อตาใคร
ตาพี่แหละค่ะ
ตาพี่พี่
เอาผ้าพันคอออกมาค่ะ
เอาผ้าพันคอลืมค่ะ
ก็คือไม่ใส่ผ้าพันคอนะคะ
ใช่
ไม่ใส่อะไรเลยที่เรารู้อยู่ตอนเนี้ย เสื้อผ้าก็ไม่ใส่
พี่ลืมบอก
<laughs> เอาใหม่ค่ะ
พี่ไปหาผู้ต้องสงสัย
เฮ้ย
นี่
เอ้ยเปิดค่ะ
นี่
แค่แดม
โอ้โหพี่
เขามีดอกไม้ทัดที่หู
อุ้ยเขามีดอกไม้ทัดถูอ่ะเพราะฉะนั้นเบลคนนี้นี่บริสุทธิ์แน่นอน
เฮ้ยงั้นตัดทิ้งเลยค่ะ
นี่คนนี้ก็มีดอกไม้ที่กระเป๋าด้วย
ใช่ไหม
ใช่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 
เอาตัดทิ้ง เย
มีดอกไม้เสียบอยู่ที่กระเป๋านี่นี่นี่
้ โอ้มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆมากนะคะ
แบ
อ่ะ พี่เยลไปไหนคะ
ว
เหมือนเดิมครับผมไปหาผู้ต้องสงสัยเพราะว่าตอนนี้เบาะแสเราออกมาเยอะเหมือนกัน นั่น
ได้เลย2ใบ
ลืม
คนนี้โอ้
แต่เขาไม่พกร่มนี่
อ่ะ คนนี้ทิ้ง ลิลลี่ไม่ใช่ค่ะ
ลิลลี่ไม่ใช่อ๋อเขาถือร่มอยู่
อ่ะ
นี่เขาถือทั้งร่มเขาใส่ทั้งถุงมือด้วย
พี่ปาล์มไปหาผู้ต้องสงสัยด้วย เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสายโจร
ไม่ได้
นี่ได้
เดี๋ยวได้อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
โอมเพียง จบ
แมวอีก
ย่องไป3 ช่อง
9
โอ้ my god
พี่ไปหาเบาะแสดีกว่า
เผื่อจะตัดช้อย
มันผู้ต้องสงสัยทั้ง4คนมันเยอะ โอ้โห
เห็นไหมล่ะ <laughs> ลูกเต๋ามันกวนอ่ะ
เบาะแสสิคะ
อีกอันหนึ่ง
เบาะแสสิคะ
เย้5ช่องเลยค่ะ
5 ช่องงั้นเดินไกลๆหน่อย
ถึงไหม เนี่ย
1
ถึง
1 2 3 4ถึง
ก็แดม
แดมหมวก
หวังว่า
อุ้ย
อุ้ย
ถ้าใส่
ครึ่งหนึ่ง
เร็ว
หมวกนี่เราอาจจะรู้เลยนะเนี่ย
เลยนะครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใส่หรือไม่ใส่
จึง อุ้ยสีแดง
ใส่
ใส่
นี่
หมวก
หมวก
สีแดงใส่อุ้ยอ่านให้ดูสีแดงใส่หมวก
อ่ะงั้นสองคนนี้
แสดงว่าสองตัวนี้ไม่ใช่
เดซี่กับ อีดิทเหรอคะเอดิท
เนี่ย
อีดิท
เห็น
นี่เขาใส่
อ๋อเราให้อีดิทกับเดซี่เนี่ยไม่ใส่หมวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบริสุทธิ์
อันเนี้ยไม่ มาแล้วอ่ะพี่เอลค่ะ
นี่อันนี้เห็นแล้วต้องเอาไฟส่องนิดนึง
ไปไหนต่อคะพี่เยล
เห็นไหมอันนี้จะเห็นว่าหมวกนี่เขาเป็นสีแดงนี่แปลว่าเขา โจรใส่หมวก
พี่เยลไปไหนต่อ
ผมไปหาเบาะแสต่อครับ
อ่ะคืน
ตึม
อีกหนึ่งอัน
ตึมเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยได้อ่ะ 49
เฮ้ยสี่เก้า
49
หนึ่งสองสามสี่ได้
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ตึม แว่นตา
ดูสิอุ้ย
อุ้ยเราอาจจะรู้เลยเนี่ยถ้าใส่แว่นตานี่แสดงว่าต้องเป็นตัวนี้แน่เลยเนี่ย
แว่นตา ใส่แว่นปะ เอ้ยมันไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะตัวนี้เป็นแว่นแบบแว่นตาธรรมดานี่เป็นแว่นแบบแว่นตาเดียว
ใช่
จึงอุ้ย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 สีแดงสีแดง
สีแดงก็แสดงว่าเขาใส่แว่น
สีแดง นี่เห็นไหมใส่แว่น
งั้นแสดงว่าต้องตัดตัวนี้ออกไปเลย
สีแดงนี่แปลว่าใส่แว่น
ใช่ไอ มันเดี๋ยวอ่านว่าอะไรอะชื่ออะชื่ออ่านยากใช่ไหม
เออตัวนี้ชื่ออ่านยากจริง
อันข้ามไปเลยค่ะเป็นผู้บริสุทธิ์
มีใครรู้ช่วยบอกชื่อด้วย เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนทวนก่อนอันคือไหนอะ
มา ลืมหมดแล้ว
คือ
อันนี้คือ
นี่
อ่ะ
นี่
ตอนนี้อันที่เจอสีแดงก็คือผู้ร้ายของเราเนี่ยใส่แว่น
ใส่แว่นกับใส่หมวก
กับใส่หมวกอันนี้
นอกนั้นไม่ใส่
โอเค นอกนั้นไม่ใส่
อ่ะ ตามไปผู้ต้องสงสัยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยทุกที
เฮ้ยแต่โจรเรายังเดินไม่ไกล
มันเป็นยังไง อ้าว
แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะนะคะพี่ปามถ้าพี่ปามจะถอย
อ่าได้แล้ว
มา
2
ฟริง และ
1
ฟริงเนี่ย
ไม่ใส่ตัดออกเลย
ดอกไม้ตัดออกเลยค่ะ
อุ้ยมีดอกไม้ดอกไม้
ใช่แล้วก็นี่
ไม่ใช่
วิแต่คนนี้เขาใส่แว่น
แต่เขาต้องใส่หมวกด้วย
คนนี้ใส่แว่น ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่เขาต้องใส่แว่นแล้วใส่หมวก
อ้าว
เมื่อกี้เราเจอแดงที่แว่นกับหมวกเขาต้องใส่แว่นแล้วใส่หมวกเพราะฉะนั้น
โอ้ใช่ใช่ใส่แว่นกับใส่หมวกงั้นก็ไม่ใช่ คนนี้เขาใส่แว่นแค่คนเดียว
ใช่ใส่แว่นอย่างเดียวเอ้ยเฮนรี
เฮ้ย พอมีหลุนพอมีหลุน
่ ปากเขาเลอะพายหรือเปล่า
อ่ะ
พี่ไปหาผู้ต้องสงสัย ปึ้ง
พี่หญิง
ปึ้ง
เฮ้ยอ่ะเปิดเลยค่ะ
เอาสองใบนี้แหละ จึ๊บ อุ๊ยอินกริดนี่ไม่ใช่เพราะว่าเขามีร่มเขาไม่มีหมวกอะมีแว่นแต่ไม่มีหมวก
อ่ะฮะ อ่ะ โอเค
หึ
เอ้ยอาเธอร์ก็ไม่ใช่มี
อ่า แต่เขาไม่ใส่แว่น
แต่เขาไม่ใส่แว่น
หมวก ใช่อุ้ยพี่ว่าเราชนะแล้วล่ะ
เราเจอแล้วแหละ
เฮ้ยอย่างนี้ชนะแล้วล่ะ
เราเจอแล้วแหละ
อ่ะพี่แยว
ถ้าแกไม่ทอยเละเทะถึงขั้นโจรวิ่งออกไปก่อน
ผมหาผู้ต้องสงสัยเหมือนเดิมเลยก็ดึง
ป้าย
นี่ น่า
เฮ้ย พี่อย่างกับวางเต๋า
ยังไม่เคยพลาดเลยนะจ๊ะ
คลิกคลิก อุ๊ยไม่ใช่ทั้งคู่
มีดอกไม้
คนนี้มีดอกไม้มีหมวก
และมีร่มซึ่งเขาไม่พกโจรไม่พก
ใช่
เฮ้ยพี่ปั๊มก็ไปดูผู้ต้องสงสัยเลยแค่
เราก็จะจับโจรได้ในทันที
ปริง
พี่ปาล์ม
ปริง
ช่วยโจรใช่ไหมเนี่ย
ใส่บอกแล้วพี่ปามาใส่โจร พี่ค่ะผู้ต้องสงสัย มันต้องจบที่พี่แล้ว
เอาเลย
แค่ดาม
ตึ๊ด
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวแต่เราไม่มีข้อมูลอ่ะ
ไม่ไงก็ไม่ใส่แว่นกับไม่ใส่หมวกไง
เออใช่โอ้ยเห็นไหม
ไม่มีข้อมูล
นี่ไงพี่ปาล์มเป็นพวกโจรจริงๆด้วย
เออเนี่ยเป็นสายโจรจริงๆด้วยเนี่ยเอ้ยนี่ก็ไม่ใช่เห็นบ้ามีหมวกไม่แบบ
เย้ในที่สุดเจอแล้ว
เรา ขอประกาศเลยว่าโจรคือเฮนรี่จริงหรือไม่
เฮนรี่ เฮนรี่ the thief
ตึ้ง นี่โจรคือเฮนรี่จริงๆด้วยเย่
อ๋อมันจะมีชื่อ
ใช่
โอเค
เจ๋งไปเลยจับโจรได้
วู
นักสืบกุ๊กไก่ของเราไม่ใช่เล่นๆ
้
สำหรับ Outfoxed ตัวนี้หญิงว่าวิธีการที่แบบว่าหาว่าแบบใครที่เป็นผู้ร้ายหญิงว่าทำได้ดีมากเลยนะอย่างเช่นพอเราเดินตึ๊กตึ๊กตึ๊กไปแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยสมมติเราไปเดินเจอที่แบบสัญญาที่เป็นแว่นตาว่าแบบเฮ้ยผู้ร้ายอาจจะใส่แว่นตาหรือเปล่าแล้วก็มาหยิบมาวางแล้วก็แบบดึงเพื่อจะดูว่าแบบเฮ้ยใส่หรือไม่ใส่แว่นตาอย่างเงี้ยหญิงว่าแบบโอ้โหเป็นอุปกรณ์ที่แบบทำแล้วแบบทำได้ว้าวมากเลยคือเล่นครั้งแรกนี่แบบชอบมากเลยจริงๆตัวเกมอะค่ะก็ใช้ mechanic ของการแบบเขาเรียกว่า choice deduction คือตัดตัวเลือกนั่นเองว่าแบบเฮ้ยฆาตกรคนไหนบ้างที่จะสามารถเป็นฆาตกรได้ซึ่งจริงๆระบบนี้จริงๆก็จะมีออกแบบมาหลายเกมนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบออกมาสำหรับเด็กโตค่ะแต่ว่าเกมที่แบบเด็กเล็กๆในช่วงของ range ที่เป็น5ขวบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมของแบบที่แบบฝึก ความจำหรือไม่ก็ฝึกทักษะทางด้านร่างกายแต่ว่าเกมที่แบบใช้การตัดตัวเลือกแบบนี้จะแบบมีน้อยเกมมากโดยเฉพาะตัวเนี้ยรวมกับตัวนี้ใช้วิธีการเล่นแบบ cooperative game คือเราต้องแบบช่วยกันเล่นซึ่งในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราอาจจะแบบจะต้องคอยจำว่าแบบ เราจะต้องตัวผู้ร้ายเนี่ยใส่แว่นหรือเปล่าถือกระเป๋าไหมมีผ้าพันคอหรือเปล่าซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบจำได้หมดแต่ว่าสมมุติเราอาจจะแบบแต่เราสามารถถามเพื่อนในทีมได้แบบเมื่อกี้ตัวแบบที่เป็นผ้าพันคอเขาใส่หรือไม่ใส่ผ้าพันคอนะเพราะนั้นน่ะระหว่างเล่นนะคะมันก็จะเกิดการพูดคุยแล้วก็คุยกันในทีมเพื่อจะช่วยกันว่าแบบใครกันแน่ที่จะเป็นใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ร้ายที่แบบขโมยพายไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบออกแบบมาได้แบบดีมากๆแล้วก็ชอบมากเลยค่ะเกมนี้สำหรับ Outfoxed ก็สำหรับใครที่สนใจมาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันติดตามชมนะคะ